อุ้ยผมใหม่นะคะทุกคน สวัสดีค่ะเราอยู่กับชาวต่างชาติค่ะ เราพูดอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ภาษาไทยอ่ะ
ไม่มีทางที่จะพูดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ภาษาไทย เพราะภาษาอื่นก็ไม่รู้เรื่องที่จะพูดอะไรแล้ว นอกจากจะ make คำขึ้นมาเองว่าเป็นภาษาอื่น แต่คนเยอะมากเลยเหมือนกันและหลายชาติมาก
เอาเนี่ยกูดูแมปกูหลงทิศมาก งงเหมือนกัน
สปาอ๋อไม่ใช่
ต้องก้าวไปก่อนก้าวหนึ่งมันไปตรงไหน ถ้าไม่ใช่ก็ถอยหลัง อุ้ย เก๋
น่ารัก แบล
คนเยอะมากเลยเขารอรับใครปะวะ
อะไรนะ
เขารอรับใครปะวะทำไมคนมันเยอะจัง
เอาเลย
อาจจะเป็นเราแล้วแหละไม่ใช่
อุ้ยแต่ที่นี่สวยดี
อาจจะยัง
แต่ประเด็นคือไม่กินไวน์ถ้ากินไวน์นี่คือได้เลย
ปกติกินแต่ขวดไวน์
อ๋อ แปลกๆพูดแต่มันสวยมากเลยอะแต่ละร้านอะ
นี่ ใช่เดี๋ยวจะมีเซาอุ้ยร้านนี้ไม่ค่อยแพง
เออแล้วมันดูสวยจังเลยอะ
ร้านนี้ปกติ
แล้วใส่ชุดไทยชาวข้างในน่ะ
ก็อยากเป็น tourist ปะล่ะ
ไม่เอาเพิ่งบอกก็บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าแสงสวย
100 สวยมากอะ สรุปพัดลมปั่นผม
นี่ไงเป็น mentor แอนโท
เป็นลูกทีม
ทุกคนอากาศดีมาก
ใช่อุ๊ยเลิศนะคุณแม่ ปิดพัดลมเถอะ
อากาศดีมากอากาศดีมากอากาศดีมาก
ดูดิ เหมือนอยู่ชายหาดอะตอนเนี้ย โอ้น้ำฝนมันตกอะ เดี๋ยวให้ดูนะคะทุกคน
โอ้มันจะไปมีกลิ่นได้ยังไงล่ะ
แกเป็นดาราช่องฉันมากอะ
ไม่ใช่ชาวช่อง
ใช่เหรอ
ชาวช่อง มีพี่ฟ้าเป็น inspiration
เออ
สวัสดีจากกรุงเทพมหานคร
ใกล้บ้านอะ
เออใกล้บ้าน สวัสดีจาก
ต้องมุมนี้ปะ
สวัสดีจากกรุงเทพมหานคร
แสงตกอะ
และนี่คือไม่ใช่เขาพูดว่าไงนะ
ไม่รู้
สวัสดีจากกรุงเทพมหานคร คุณอยู่กับฟาโรห์และนี่คือไกลบ้านใช่ไหมเขาพูดอย่างนี้
อันนี้เป็นอะไรคีโอ
คีโอพัตรา
เออความสวยใกล้เคียงอยู่
แปลก
วิแกสวยจริงนะเนี่ย เหมือนแกกำลังถ่ายหนังอยู่เลยอะ
ๆฮะ เวอร์หรอกใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ย ไว้นี่
ลมเข้าตลอด
เออแล้วคอมเมนต์ก็จะเป็นประมาณว่า ทำไมผมพี่เหมือนมีชีวิต <laughs> เรียกว่าผมพี่เหมือนมีชีวิตเลยพี่ก็ไม่รู้
ดักคอมเมนต์แล้วเหรอ
กับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะเป็นตั้งแต่เกิด
เนี่ยผมมีชีวิต
เออ จะไปโซนไหนอ่ะ อันนี้นั่นอะไรนะ
ใช่ต้องเปิดแมปละ อันเนี้ยจะไปปากคลองแล้วอีกนิดนึงอ่ะ
เออใช่
ผมพี่มีชีวิตอีกแล้ว แล้วยีบีถ่ายรูป
พูด ภาษาจีนนี่ไง
เชียเชีย
จีนไม่ใช่หรอ
เนี่ย
มีเอามา
แปลให้หน่อยดิเขาพูดว่าอะไร เขาพูดว่าอะไรอ่ะ
คือพูดภาษาอะไรกันก็ถามว่าแปลให้หน่อย ว้าว
อ๋อมันจะสามารถทะลุไปได้เลย
ผมฟังมันมีทางแยกอยู่อะข้างหน้า
วิทำไมแสงสวยจัง
ข้างหน้ามันมีทางแยกอะเข้าใจไม่ผิด เออจริงด้วยเห็นปะข้างหน้ามันจะมีทางแยกไป
แกฟังรู้เรื่องเหรอ
ไม่ค่อยเท่าไหร่ เพิ่งเรียนภาษาไทยได้แค่2 วัน
อุ้ยเพิ่งเกิด
ภาษาพิเศษปะ
เออ แกเป็นล่ามเวอร์อะ
นี่ไงทางลงที่เกจะขึ้นเออทางขึ้นที่เกจะลง
ถูก
เว้ย
ใหม่มากสนุกยัง สนุกยัง
อะไรสนุก
มาเที่ยวสนุกยัง
ดีก็สนุกดีอยู่บ้านมาตั้งนานตั้งเดือนหนึ่งไม่ได้ทำอะไรเลย
เมื่อกี้อยู่เดือนหนึ่งเหรอ
อยู่เดือนหนึงแล้ว ฉันเปิดIG มาก็เพราะยายนนท์นั่นแหละไป happy birthday แล้วก็ TikTok
เนี่ยผมพี่มีชีวิตไหมล่ะ
เคล็ดลับผมมีชีวิตอยู่นี่
มันต้องลงไปอีกเนาะ
ใช่แล้วเราจะไปเราจะขึ้น
หน่วยไม่ถึงสักที
CCTV จะเลิศนี่แหละนี่แหละคือบอกแล้ว
ผมมีชีวิต
มาเบลก็ทำไม่ได้
อุ้ย
<laughs> พูดเลย มาเบลก็ทำไม่ได้
หมาเบล
พี่คริสหอวังเหรออย่าหวังเลย
โอ้โห เคมแรงมากมึงรอนานมากเลยอะ
กี่นาทีอะ
นานหรือยัง
เพิ่งมาไม่ถึง2 นาทีเอง
เราเพิ่งมารอ วีนอะ วิมินอย่าวีนดิ
4 นาที แสดงว่ามันเพิ่งไปเมื่อกี้แน่เลย
แกรู้ได้ไงอะ
ก็เดา
แกเคยเรียนภูมิศาสตร์เหรอ
ไม่เคย
แกเคยเรียนแกเคยเรียน
ตอบอย่างไวเลยว่าไม่เคย
เคยเรียนโลจิกเหรอ
ไม่เคยเหมือนกันไม่รู้จัก
ฉันก็ไม่รู้จักฉันเรียนศิลปศาสตร์
ฮะ
เก่งมากภาษารู้
คือไปเจอรู้ advance นะเขาว่าภาษาอังกฤษแต่ภาษาเลยทีนึง
อู้อันนั้นก็คือเขาเก่งอ่ะ เป็นแบบใส่ฝอไง
เออ
วันนี้ฉันมีแผน
แผนว่า
อยากกินแต่ตอนนี้อิ่ม
ตอนนี้วันนี้ใช่ไหม
Yes.
อยากกินอะไรบ้าง
ไม่รู้ ฉันน่าอยากกินเนื้อเว้ยเนื้อแบบน้ำดำอ่ะ หรือไม่ก็เนื้อย่าง
บุฟเฟ่ต์เหรอ
อาจจะ
บุฟเฟ่ต์ได้นะ
ต้องดูก่อน
เราทักไปหาเธอเล่นๆปะแกล้ง
เล่น
มันอยู่สุทธิสารเลยนะ
ๆอ้าวเหรอย้ายที่แล้วเหรอ
มันย้ายแล้วมันย้ายก่อนกูอีก
อ้าวเหรอ สวัสดีค่ะ
อาหารเหรอ
<laughs> ไม่เพิ่งถ่ายเมื่อกี้ อุ๊ยเรามาถึงร้านแล้วนะคะ แต่ร้านชื่ออะไรไม่รู้
อ๋อ
คือเดินเหนื่อยแล้วก็เข้ามาเลย
แต่บรรยากาศร้านดีมาก
ใช่
ตกแต่งร้านสวย
อยากช่วยทำ
อืม
อยากช่วยทำ
ตอนนี้มีคนเดียว
หาเจ้าของนะคะ อืม
พนักงานร้านเป็น
ไป ปึ้ง แสงไม่เข้า
เออ ที่จริงทรงผมมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ
เหมือนแต่ก่อนอะ
อืมไม่เหมือนเมื่อก่อน
แต่แค่สั้นปะ
มันต้องตัดด้วยแหละมั้ง
เออ
หน้าอ้วน
อืม ฉันอ้วนกว่า
คิดเอง ขนมซื้อมากินหมดทุกอย่างแล้วงงมากเลยคิวเราไปจากไหน
กินหรอ
หมดแล้วหมดทุกอย่างเลยคือมันหมดทุกอย่างแล้ว
อ่ะรีวิว
คือเมื่อกี้เราเดินผ่านมาจาก อ่า MRT ใช่ป่ะ
เออ
MRT หัวลำโพง
หัวลำโพง
ทีเนี้ยมันหิวบวกกับมันร้อนมากก็เลยแวะเข้าเซเว่นเพื่อไปซื้อ
อุ้ย beauty blogger เวอร์ อ่ะซื้อ
เข้าเซเว่นเพื่อไปซื้อพวก
อ่ะ
ทิชชู่แล้วก็ขนมนิดหน่อยหน่อย
What is your bag
ซึ่งประเด็นคือตอนแรกคิดว่า
อืม
มันน่าจะยังไม่หมดตอนนี้เพราะยังไม่ได้หิว
อืม
ไปมาระหว่างเดินมา ทิชชู่
แค่กินไวมากเลยฉันยังไม่ได้แย่งเลยอะ
และ Blue Diamond ที่คิดว่าตอนแรกจะกินกันสองคนหมดแล้ว คือ
ไม่ยอมกินเองเมื่อกี้
ถูก
ที่แบ่งไม่ยอมกิน
คือจะแบ่งแล้วแต่ว่าแป้งบอกว่าไม่เป็นไร หมดและไอติมก็หมดแล้วด้วย
เห็นไหมล่ะ
Jolly Jelly Peach and Lychee บรรยากาศร้านดีมากแบบ
โอเค จะนั่งโคตรตัวเจเจอะ
เคยได้ยินไหม ได้ยินไหม
ไม่ได้ยินก็แปลกแหละ ไหนลองเทสภาษาจีนสิ ก็จะไปจีนแผ่นดินใหญ่แล้วนี่
ขนาดให้พูดว่าแบบตัวเองชื่อตัวเองพูดไม่ได้เลย
อ่ะลองลอง
พูดไม่ได้
จริงเหรอ
จริง
หัวเจี้ยว
หัวใจพอได้อยู่แต่หมายถึงว่า มากกว่านั้นก็ไม่รู้แล้วนะ
อ่ะ
ก็รู้ว่าวอเจียวเออวอเจียว
ชื่อ อายุได้ไหม
ไม่ได้
จริงเหรอ
รู้แค่ว่าแบบ
วอแล้วก็เล่แล้วก็ซุย เออสืออูซุย ต้องเออแบบดัดจริตด้วยนะเออ อ่ะลองลอง
มันคือเออเลยนะเออ
เออสืออู25เออสืออู
24
เปิดอ่ะเออสือซื่อ
โอเคเออเออ สี
สือกับผีกระสืออะ
สือ สือสือ
สือ
สือแล้วก็
สือซื่อ
อ๋อก็คือ20
สองสิบสี่
สิบเอออ๋อ
ก็เออสือ
เอาอยู่ละอืม มันคือ SHI ปะ
อ่ะอันไหน
SHI ลมปะ อันนั้นวิธีคิดของกู
มัน 10หรือสี่
10
สิบ
มันคือ SHI ลมปะ
สือ ไม่รู้อะ
มันคือ
สือ สออือสือสอสอเสือ
เอ๊ะมัน
สอเสือบอล
อ๋อ sorry
ร้าน ร้านอะไร
อ๋อ เออ เออ
เดี๋ยวเจ้าของร้านเขามาคอมเมนต์ทำไง พี่แต่น่ารักนะเนี่ยร้านเหาะ เฮ้ยไม่เคยเห็นเลยอะน่ารักอะ
ไม่เชื่อนะน้องเขาใช้น้ำหอมแพง
จริงเหรอ
เออกลิ่น
เขาฉีดให้ดูอะเมื่อกี้
ไม่กลิ่นน้ำหอมมันติดอ่ะ
อ๋อ ทุกคนเราออกจากร้านไซรัปเมื่อกี้แล้ว
ซีราบ
ซีรัปเออ แล้วก็ร้านเหาะ
เออแล้วก็เดินผ่านร้านเพาะ เขาเหรอเขา
แต่ร้านน่ารักมาก
ร้านเขาเปิดแสงมันเป็นแสงส้มอะระวังก่อน มันเป็นแสงส้มอ่ะ
เออ
แต่ก็นะ ดีไซน์ร้านเขาเปิดทุกอย่างโล่งหมดเลยอ่ะเขาให้แสงธรรมชาติเข้ามาเต็มๆเลย
ใช่ แล้วมันทำให้ร้านกว้างขึ้นนะ เอาดี
เป็นร้านแรกที่เราเข้าไปอ่ะ ร้านเขาจัดดีแต่ว่าด้วยความ location มันแคบ
อืม
แต่ว่าโดยรวมข้างในโอเคนะรู้สึกว่าไม่อึดอัดเท่าไหร่
แต่ของอะไม่แพงด้วย
อืม
ฉันแบบ
50 60 70
ตกใจอะ แพงแพงสุดคือไอ้นี่
120
มัทฉะเฉยๆคือมัทฉะแพงอยู่แล้ว
เท่าไหร่
มัทฉะลาเต้อ่ะ 120
เอา 120แล้วก็มาฉากกันวันนั้น120เหมือนกัน
เออแต่ปกติ
เขาน่าจะคั่วเองว่ามันเลยแพงมันเลยแพง
ไม่รู้แต่ปกติอะมัทฉะแพง
อ๋อมันจะอร่อย
รถสายหนึ่งฉ่ำมากอะ
แต่อากาศตอนนี้ดีมากเลยอ่ะบางแต่ว่า มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ร้อนเลย
ใช่แล้วฝนไม่ตกนะฝนไม่ตกวิมิชลิน
3 ปีซ้อนด้วยนะ
ป่ายางไหมล่ะ เอออุ้ย คุณพี่
3 ปีซ้อนแล้ว
ไข่แก้ว ไม่ใช่ เฮ้ยร้านน่ารักมากเราเชฟหล่อมาก
ขนาดนั้นเลยหมายถึงว่า
นู่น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 เฮ้ยไม่ใช่เขาอาจจะเป็นอะไรนะบาร์เทนเดอร์
ไม่ เออคือเห็นขนาดนั้นเลยอ่ะ
เนาะ <laughs> ก็เหมือนแกเห็นคนเมื่อกี้นะชื่ออะไรนะ
Chinese Antique
ดารา อืม
เขาขายของ antique อ่ะ
โคตรจะใส่ฝออ่ะ Chinese
โอ้เจ็บ Chinese Antique
เจ็บแล้ว
Furniture เขาขายเฟอร์นิเจอร์เก่า
เอาไปแต่งบ้านอะเหมือนอยู่ในตีจุเยียะ
โอ้โห เจริญกรุง
น่ากลัว โอ้โห ร้านขายยายังเก๋อะเอาดี เดี๋ยวถ่าย
คุมโทนสวยนะ
เออดูดิ ร้านขายยายังเก๋เลยอะ
อ๋อ ข้างร้านขายยามเป็นร้านคาเฟ่
ร้านกล้วยหอมเหรอ น่ารักมากแกไปยืนตรงนั้นอะได้
ร้านวัว เมื่อกี้พ่ออันนี้วัวพ่อวัวพ่อวัววัว
หรือเขาอาจจะเป็นแบบ collab กันปะเฮ้ยอันนี้ก็น่ารักร้านอะไรอะ
TTLG ย่อภาษาลุยทีหนึ่ง
<laughs> นี่ก็น่ารักมาก
ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะนะ
ว้าวอะว้าวซ่า
เออตรงนี้สวย
สวัสดีค่ะ
ไม่ไหวแล้วอะสภาพมันดูปอมแปม
เจอกันอีกรอบหนึ่งคือมืดแล้ว
บ้า
เราจะไปดู
ไม่ต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เราไปกินอะไรมา
คอนเสิร์ตนะคะ อ๋อคณะนี้ไปกินชาบูมาค่ะไม่รู้จะกินอะไร ถกเถียงกันอยู่ว่าใครจะเลือกร้าน
มันคือร้านชื่อว่าอะไรนะ
อ่างเปาไง
อ๋อใช่
ไม่ได้แย่งกันด้วยนะ
อร่อยอร่อย
ไม่ได้แย่งกันด้วยนะเกี่ยงกันให้เลือก
อร่อยเพราะว่า หม่าล่าอร่อยดีใครชอบแบบ
ฉันหน้าใหญ่ว่ะ
รสหม่าล่าที่แบบหม่าล่าจัดหม่าล่าเลยอ่ะหม่าล่าอร่อย
เออ
ส่วนน้ำเออน้ำดำน้ำดำจะเป็นแบบ
แต่แกกินฉ่ำอยู่เนาะ
เออน้ำดำอาจจะแบบไม่ได้เค็มถ้าใครที่ชอบน้ำดำเพราะแบบ
เหม็นบุหรี่
expect ว่ามันจะเค็มอะไรอย่างเงี้ยมัน ก็ไม่ได้เค็มนะมันจะมีความหวานหวานแล้วก็เหมือนมันเค็มคนอร์หรือ something อะไรพวกนี้
เออไม่เค็มนะ หวานตรงไหนวะ
มันจะมีความแบบคนอร์นิดๆอ่ะไม่รู้พูดไม่ถูกอ่ะ
ไม่รู้มันไม่ได้สดอะ
เออเอาเป็นว่า อร่อยโดยรวมอร่อยดีแล้วก็ เนื้อก็ไม่ได้เหนียว โอเคเลยผักก็สดดี
แต่เนื้อเสิร์ฟนานมากช่วงแรกนะช่วงแรก
แต่ว่าเนื้อกว่าจะได้มาก็ค่อนข้างนานอยู่แล้วก็อย่าลืมว่ามันมีไอติม
เออ
มันมีไอติม และมีหลายรสด้วยทุกคนถ้าใครจะไปก็คือ ไปดูได้
น้อยอะ
ไอติมไอติมไม่รู้เราบอกไม่ได้ว่าไอติมอร่อยไหมเพราะไม่ได้กินแต่คิดว่าน่าจะอร่อย
น้อยอะ
เยอะน่าจะอร่อย
ฉันไม่ได้สังเกตตัว
สถานไปแล้วเมื่อกี้
แล้วแกไม่ไปติดหยิบอ่ะฉันไม่รู้ฉันไม่มั่นใจ
อืมเขาแต่งตัวเหมือนกันเขาเป็นแฟน
มึงดูเรา
อะไร
<laughs> อาจจะไม่ใช่ปะเขาอาจจะใช่แต่เราไม่ใช่
เราไม่ใช่แน่
เออ
คือเขาอาจจะใช่แต่เราไม่ใช่แน่
ถูก เพราะว่ามีความนะ น่ารักนะ
But I prefer
ฉันเป็นสาววายอ่ะ
right one อะเพราะ right one is like อ่ะเห็นซ้ำมาก
เอางี้นะ ไม่ได้เลี้ยวไม่ได้จ้ะหนู
ขวา มันจะเดินตามเขาไป
นะ เดินตามเขาไปสิ เด็กเจนซีมากนั่งเล่นชิงช้า
เนี่ยกูเจอคนนี้แหละ
แล้วคือข้างหลังอ่ะน่ากลัวมากเป็นน้ำ
กูเจอคนนี้แหละมึง
อือฮึ
ตอนไป